Chè tư ở phía xe cả ue phá xe.
Nhột ba.
ก่อนนะ โอ้ โอ้ มันหยิบดอกมันคักๆ เด้ มันบ่รู้ให้มันแนวติ บาโล คือ FC บาโลนั่นเด้
Sen ka đợi nè.
เลยนะ บ่มัดนะ เอา ล้างไว้หมด ไปบนเงื้อตุ
Lang san, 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 lang san.
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄປຂົນໄມ້ເນາະ ຂົນໄມ້ຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຖວເຂດນີ້ແຫຼະ ເຂດປ່າເນາະ ກໍໄກຈາກບ້ານປະມານຫຼາຍກິໂລ. ຂົນໄມ້ເອົາຂຶ້ນຄ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໄມ້ກໍເລື່ອຍແຕ່ໄກຢູ່ພູພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າລົດໄປບໍ່ໄດ້. ເບິ່ງເສັ້ນທາງນີ້ ຄ້ອຍຊັນຂະໜາດ ລົງບໍ່ໄດ້ເນາະ ລົດໄປບໍ່ໄດ້ ຄົນຍັງໄປບໍ່ໄດ້ ນີ້ກະແບກ ແບກເນາະ ແບກຂຶ້ນ ແບກຂຶ້ນ ແລ້ວກະເອົາລົດມາຮັບເທິງເນາະ. ໂອ້ ໜັກ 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 ຊິໄປເອົາໄມ້ນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໄມ້ນີ້ກະຂ້າມນ້ຳເຊ ຫຍັງເຊ ນ້ຳເຊນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າບ່ອນຖືກເຂື່ອນແຕກເດ້ ມັນເຮັດໃຫ້ເປັນຮ່ອງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ບັນຍາກາດສວຍສົດງົດງາມເລີຍ. <coughs> ໂອ້ ຂ້ອຍກໍສັ່ນຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເບື້ອງນັ້ນແຫຼະ ເບື້ອງນັ້ນແຫຼະໄມ້ ໄມ້ເຊັນເນາະ ຊິເຮັດເຮືອນ ເຮືອນນ້າບ່າວເນາະ. ໂອ້ ສູ່ຂານີ້ເປັນກ້າມໝົດເລີຍນີ້ ລົງໄປ. ໂອ້ ໂອ້.
อ๋อ ตายที่นี่ โอ้ นี่แหละเนาะ นี่แหละเส้นทาง โคตรโหด โหดจริงๆ นี่สิฮอดแล้วพี่น้องเออ ฮอดห้วยก่อนเนาะไม้บ่ทันฮอดพี่น้อง นี่ บรรยากาศ ห้วยใหญ่ๆเนาะ เขื่อนแตก สิได้อาบน้ำนี่แหละเบิ่งนี่ นี่แหละไม้เส้น ไม้เส้นนี่ฮะก็ได้ส่ำนี้ นี่เขาค้นก่อนเนาะ เอ้า โอ้ นี่แหละพี่น้อง เชื่อไม้คืนนี้โอ้งามงามเลยตาด แม่นเด้องาม อ๋อ เนาะ
รถลิงจ้าเหรอ เป็นเงือกนะ
นี่ โอ้ นี่ไม้ มันสิไกลเติบได้นี่ โอ้บรรยากาศ งามงาม เบิ่งนี่บนยืน สั้นขนาดตกเลย เนาะใส่มายืน โอ้ย หลายคนเติมมากเลย นี่ก็คือน้ำเขื่อนแตกเนาะ บ่อน้ำที่เขื่อนเซเปียนเซน้ำแตกนี่พี่น้องบ่นี่แหละ มันแตกต้อมมันนี่มันแตกอยู่เทิงแล้วมันเฮ็ดน้ำมันเซาะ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 ไปอัตตปือเลยเนาะ อัตตปือเลยเฮ็ดให้ คนอัตตปือหลายคนหลายหอยคนคนกระทบอย่างน้องหลาย ลงก่อน ไอ้ไดวะ ไปได้บ่วะ ก่อนเนาะโอ้ <laughs> โอ้ โอ้ไม่ได้ <laughs> เลยนะเลยนะ นี่เอามาเวียกอ่ะ <laughs> นี่เอามาเวียก แล้วก็ยังเริงนะนี่ไอ้นะ แต่ละครั้ง
เลยพี่นาตุปอง Asal di ngonja dari apa?
เงยบรอ
โอ้นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ตอนนั้นที่รักก็ได้ เออยู
เฮ็ดที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าออม
ไปกินข้าว
ลำบักนาวไอ้ตัว
ไปอาบน้ำก่อนบ่
น้อยไม่เอาเปรี้ยวต้นไหนดอกยังต้นปักแป้งไอ้ดอก
ต้องเปิดกับมือเด้
Đi ai?
ไปให้ไป ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทุกคน
สัน
อยู่นี่หน่อไม้หลายพี่น้องโอ้มีหน่อไม้หน่อไม้หยังส่วน ตัวนี้ก็ ไปแบกกินเนาะ แบกกินเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ยังอีกตัวเดียว โอ้ลอยหมดขาเลย มากี่ลายหนึ่ง ลงเหว แบกขึ้นเหว แบกตัวนี้แหละ ไหวบ่นี่ ไหวติ ตายแล้ว ลำบากเลย มีเงินนี่ซื้อบาเดียวแล้วก็แล้ว มามีเงินนี่ ຕ້ອງເຮັດເອງຊີ້ແຫຼະ ໄປຊ່ອຍໄມ້ລະບ່າວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄວ້ ລັງເມື່ອກີ້ກໍເອົາຂຶ້ນຄໍຢູ່ນີ້ ນີ້ກໍເອົາຂຶ້ນມາແລ້ວ ຍັງເຫຼືອຕົວດຽວເນາະ ແບກເປັນຫຼາຍໆຫອບ ເປັນ 10 ຫອບພຸ້ນແຫຼະ ຫຼາຍຄົນຊ່ອຍກັນ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຍັງເຫຼືອເສັ້ນດຽວເນາະ Let's go ໄປຕໍ່ບັດນີ້ ລຸຍ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວ
Chợ tôi đấy.
ໄປອ່ະ Thứ ấy là thại là chít thì này là quan
ລະອົວແຕ່
Cái cao đó.
ເກົາສຳໄອໄໝ ສຳຈິດສຳໄອໄໝ ແລ້ວเรามาปัดพอดีตัวเลย น้ำแข็งเนี่ย อันกวน อะไรกวนแน่นอนเจ๊
Nhột ba.
พอแล้วพอแล้ว มา
Chế tinh thứ đó.
จะตื้อเอาเปรียเซ่กับเว้ยฟอนเซ่
หยิบดอกมันคักๆเลยมันแบบรู้ให้มันแนวตี บาโล คือ FC บาโลนั่นเอง
Sen cái đợi nào.
เลยนะบ่มัดนะ เอาล้างไว้หมดไปบนเงยตุ
Lạng san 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 lạng san.
เลยคู่
À, เรื่องอะไรกัน
ฉันบ่ได้นะ กินมันคือว่าบ่หมูบ่เอิ้น
Chung mẹ đấyนะ
Đi con ơi.
บ่ถือเลยบ่ถือตอนนั้นแตก
ฟาดเอาฟัวมันนะ
ฮะ
ฟัวหาเนาะฮะ นี่น่ากระสอบมันทางรถ กระบวงเด้อ
ใส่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 
มาตัดเอาฟาด
Em ru. Yang nó 100 mà đấy.
นี่ หึ อันนั้นขึ้นเอามาแอนนั่น
โอ้tôiรู้เอ้ยไม่ ยามัดเลยนี่ Đúng nào? Tôi nào đấy nghe.
ไปchơi bánh mỏ nhét. Ờ bọc nào.
Nó đập piat rồi. Lắm rồi.
ใช่สิ
Lòng hắn đấy.
ใช่บวง
Ờ, kinh lắm đó bulan.
Hả?
Là sao là chết rồi.
อาขึ้นอาขึ้นอันมาละอาเงียดอันทูเงียดอ่ะ
ไปราไป
อันไป ตอนนี้ขนไม้เป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อขนไม้เนาะ จะได้ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะขอขอบใจที่รับชมเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยหลายพี่น้อง เมื่อยหลายเมื่อยแฮง รถสิบ่รอด รอดมาได้เนาะ เกือบบ่รอดแต่รอดมาได้ ขนไม้ที่เรียบร้อยเนาะหาก็ฮอดเรือนพี่ โอ้ยเมื่อยแฮง ขอขอบใจเนาะ โอ้ย เมื่อย อะไรมันโตคนบ่เคยเฮ็ดเวียกเลย